เพื่อนอุทัยพินิจนะครับผมจากศาสตร์พินิจวิศวกรรมนะเพื่อนมาดูนี่นี่มาดูดูนี่นี่นี่ดูของดีเห็นไหมเนี่ย เวลาปั๊มเราติดตั้งปั๊มใช่ไหมที่สำคัญคือเห็นไหมเนี่ยด้านดูดเห็นไหมเขาเรียกว่าด้านดูดเห็นไหมครับเนี่ยต้องมี clamp ferrule นะเข้ามาเนี่ยเห็นไหม slope เข้ามานะครับ ต้องมาเจอวาล์วก่อนนะครับแล้วเจอวาล์วก็เจอวาล์วสแตนเนอร์นะครับวาล์วสแตนเลสวาล์วสแตนเลสนะกรองสิ่งสกปรกนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปอุดตันที่ใบพัดปั๊มนะหรือว่าหัวกะโหลกปั๊มนะใบพัดแหละแล้วก็ก่อนที่จะไป supply นะตรงนี้สำคัญนะครับวาล์ววายสำคัญนะแล้วก็ต้องมีตรงเนี้ยตัวคอปั๊มเนี่ยเป็นหน้าแปลนนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยคือถ้ามีปัญหาเราปิดวาล์วตรงนี้นะเราปิดวาล์วตรงนี้นะนี่นี่ เราถอดปั๊มนะครับไปซ่อมได้ไปแก้ไขปัญหาได้นะครับ ปั๊มน้ำเนี่ยมันจะต้องติดตั้งแบบนี้นะที่ถูกต้องนะมีวาล์วมีวายนะครับแบบนั้นเห็นไหมนะวาล์ววายนะครับแล้วก็มีพวกไอ้ เนี่ย union หรือ clamp ferrule นะครับเพื่อที่เราจะ service ได้สะดวกนะเห็นไหมเนี่ยจุดอุปกรณ์เห็นไหมเนี่ยถังน้ำนะครับเห็นไหมมี clamp ferrule นะครับตรงนี้มี clamp ferrule นะเพื่อมีปัญหาถอดตรงนี้ครับยกออกมานะครับแล้วก็ถอดปั๊มออกไปเคลียร์ได้นะครับล้างถังล้างปั๊มเนาะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับให้ดูลายท่อสวยๆงามๆนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ